จะแกล้งกันใช่ไหมคะพูดมาใช่ไหมคะเออขอศัพท์
ใช่ค่ะ
Gen Z มาคำหนึ่งเดี๋ยวจะทาย
เหยิน
เหยินใช้ในบริบทอะไรอ่ะใบก่อนดิ
มันก็ได้หมดปะ
แต่มันต้องมีสี่บริบทอ่ะ
ชอบชอบอะไรสักอย่าง
ขอประโยคหน่อย แบบเหยินมากเลยหรอก็เหยินป่ะแบบว่าพังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ พี่ได้
เหมือนแบบ
ได้เหมือนกัน
ไปชอบดูหนังเรื่องนี้แล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบเย็นเลย
เหยินคือรู้สึกแบบ happy ที่สุดอย่างนี้ป่ะ
อืม
ถูกป่ะดูหนังเรื่องนี้แล้วแบบ
ใช่ happy มากจนเก็บฟันเข้าไปไม่ได้อะ
ใช่ป่ะถูกป่ะ
ตั้งแต่มีข้อมูลมามันแบบ
ถูกอีกหนึ่งคำ ฉันถูกแล้วคำหนึ่ง
มีคน birthday but with me ไม่ก็ born but with me อ่ะพี่ออย
อะไรนะ
แบบ birthday but with me มันจะมีคน
Birthday but with me
but with me ไม่ก็ born but with me
บริบทอะไรอ่ะ
แบบประตู วันนี้แบบเดินชนประตูแต่กูเดินตกบันไดต่ออะไรเงี้ยแล้วผมบอกว่า birthday but with
อ๋อ ทำไมต้องเกิดแต่กับฉันวะอย่างนี้ป่ะ
พี่ออยชอบสุภาพ
ใช่ป่ะ
ใช่
พี่ดิวไม่ใช่
ทำไมต้องเกิดแต่กับกูวะทำไมต้องเกิดแต่กับกูวะอย่างเงี้ย ไปแล้วค่ะนะคะสำหรับเกมการทายศัพท์ที่ฉันเป็นคนถูกบ้างนะคะ